สงครามเมืองทรอย อาจดูเหมือนสงครามของมนุษย์ ระหว่างชาวกรีกและชาวเมืองทรอย แต่ความจริงลึกลงไปกว่านั้น มันคือสงครามระหว่างเทพเจ้า สงครามครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของรักสามเศร้า หรือความงามของเฮเลน แต่มันคือเวทีที่เหล่าเทพเจ้าบนโอลิมปัสต่างเลือกมนุษย์มาเป็นตัวแทนในการชำระสะสางบัญชีความแค้นแต่โบราณ เทพองค์ใดเคยผิดใจกัน พวกเขาจะไม่เปิดศึกกันตรงๆ เพราะสวรรค์ไม่อาจแหลกเป็นเถ้าถ่านด้วยไฟสงครามของเหล่าเทพด้วยกัน พวกเขาจึงเลือกให้มนุษย์รบแทน และทรอยคือเมืองที่ถูกวางไว้เป็นสนามรบ ส่วนกรีกคือหมากที่ถูกปลุกขึ้นมาด้วยคำสาปและความแค้น สงครามเมืองทรอยคือสงครามของเทพเจ้าที่หลบซ่อนอยู่หลังฉาก และใช้มือของมนุษย์เปิดฉากฆ่าฟันกันเอง เทพแต่ละองค์เลือกข้างและผลักดันมนุษย์ให้รบแทน และใครอยู่ข้างใครบ้างล่ะ เริ่มต้นที่ฝ่ายทรอย มีอโพไดส์อยู่ฝ่ายทรอย เพราะพาริสเลือกเธอให้ชนะในศึกแอปเปิลทองคำ อโพโลเคยถูกกษัตริย์กรีกดูหมิ่นจึงเกลียดฝ่ายกรีก อาเรส เทพแห่งสงคราม ผู้อยู่ข้างอโพไดซ์เพราะหลงรักเธอ และเขาไม่ค่อยชอบอาเทนา ฝ่ายกรีกมีเฮรา แค้นที่พาริสไม่เลือกเธอ และไม่ค่อยชอบอโพไดซ์ อาเทนา เทพีแห่งปัญญาและสงคราม แค้นปาริส แล้วก็ไม่ค่อยชอบอาเรส โพไซดอนเคยช่วยทรอยสร้างกำแพง แต่แค้นที่ถูกโกงโดยกษัตริย์ของทรอย มนุษย์รบแต่เทพอยู่ข้างหลัง ชาวทรอยคิดว่าพวกเขารบเพื่อเกียรติ แต่จริงๆแล้วเขาแค่ถูกเลือกให้เป็นหมากในเกมของเทพ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมสงครามครั้งนี้ถึงไม่ธรรมดา เมืองนี้ไม่เพียงเป็นที่อยู่ของมนุษย์ แต่มันคือผลงานของเหล่าเทพ ทรอยตั้งอยู่ริมทะเลเอเชียไมเนอร์ ปัจจุบันก็คือประเทศตุรกี เป็นนครรัฐที่รุ่งเรือง สง่างาม และทรงอิทธิพลอย่างยิ่งใหญ่ในโลกตะวันออก ปกครองโดยราชวงศ์ของกษัตริย์ไพรแอม กษัตริย์ผู้มีปัญญา สุขุม และเข้าใจในธรรมชาติของเหล่าเทพเจ้า มีฉายาก็คือ พระนางเฮกูบา มีบุตร เฮกเตอร์ นักรบผู้กล้าหาญ และปารีส ผู้จุดชนวนสงคราม เมืองนี้เคยเป็นเพียงแค่พื้นที่โล่ง ไม่มีอะไรโดดเด่น จนกระทั่งวันหนึ่ง เทพเจ้ามาสร้างกำแพงเมืองนี้ด้วยมือของตัวเอง แต่ความขัดแย้งก็เริ่มตั้งแต่ก้อนหินก้อนแรกถูกวางลง ย้อนกลับไปที่ยอดเขาโอลิมปัส เกิดกบฏขึ้นในหมู่เทพเจ้า เทพโพไซดอน อโพโล และเฮรา รวมตัวกันวางแผนโค่นล้มราชบัลลังก์ของซูส ราชาของเทพเจ้า พวกเขาวางแผนจับซูสมัดไว้กับเตียง และยึดอำนาจจากเขา แต่แผนการทั้งหมดกลับล้มเหลวลง เพราะเทพีทีทิส แม่ของอะคิลิส ในอนาคต และเทพเฮคาทีนช่วยปล่อยซูสได้ทัน ซูสไม่ลงโทษด้วยการสังหารเหล่าพี่น้อง เมีย และลูกของตนเอง แต่ใช้วิธีการที่โหดกว่าสำหรับเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และจะมีอะไรแย่ไปกว่าการที่ต้องลงไปรับใช้มนุษย์ เผ่าพันธุ์ที่เหล่าเทพมองว่าต่ำต้อย โพไซดอนและอโพโลปลอมตัวมาเป็นมนุษย์ธรรมดา เดินทางไปยังนครรัฐทรอยยุคแรกที่ปกครองโดยกษัตริย์ลาโอเมดอน ราชาผู้ร่ำรวย ทะนงตน และไม่เชื่อเรื่องของเทพเจ้า ทั้งสองมหาเทพเสนอตัวที่จะสร้างกำแพงเมืองทรอยให้ เราจะสร้างกำแพงเมืองที่ไม่มีใครสามารถทำลายได้ แลกกับของตอบแทนหลังงานเสร็จคือ ทองคำและฝูงม้าสวรรค์สีขาว ม้าสวรรค์ของลาโอเมดอน เป็นม้าที่โพไซดอนเคยมอบให้กับบรรพบุรุษของเขา เป็นม้าที่วิ่งเร็วเหนือสายลม และถูกเก็บรักษาอย่างดี เมื่อตกลงกันเสร็จ ทั้งสองมหาเทพก็เริ่มงานทันที เพียงเวลาไม่นาน กำแพงเมืองทรอยที่สูงสง่าและแข็งแรง ราวกับเอาภูเขาทั้งลูกมาวางไว้ ก็ถูกสร้างเสร็จ เทพโพไซดอนเรียกคลื่นลมและหินจากใต้ท้องทะเลมาก่อกำแพง เทพอโพโลเล่นดนตรีเวทมนต์เพื่อปลุกแรงงานมนุษย์ให้มีพละกำลังมากขึ้น และใช้เวทควบคุมก้อนหินก่อสร้างกำแพง กำแพงเมืองทรอยจึงสูงชัน แข็งแกร่ง และสง่างามเกินกว่าที่มนุษย์จะสร้างได้ ในระหว่างสร้างกำแพงเมือง เทพทั้งสองยังได้เพิ่มพรวิเศษเข้าไปอีก นั่นก็คือ เมื่อมีมนุษย์แตะต้องผนังกำแพงด้วยความคิดมุ่งร้าย หมายจะทำลายบ้านเมือง หรือมีการโจมตี กำแพงเมืองจะสะท้อนการโจมตีทุกรูปแบบกลับไป ไม่มีสิ่งใดสามารถผ่านกำแพงนี้เข้ามาได้ นอกจากจะได้รับอนุญาตให้เข้ามา เมื่องานเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว มหาเทพทั้งสองจึงเรียกร้องค่าตอบแทนตามสัญญา แต่ลาโอเมดอนกลับปฏิเสธด้วยเหตุผลหลายอย่าง เช่น หนึ่ง เขาไม่เชื่อว่าคนเหล่านี้เป็นเทพจริงๆ เห็นเป็นเพียงคนรับจ้างทั่วไป สอง เขาไม่อยากเสียม้าศักดิ์สิทธิ์ เพราะม้านั่นนับว่าเป็นของบรรพบุรุษของตน สาม เขากลัวว่าสมบัติในคลังจะลดลง จึงเลือกที่จะโกงและขับไล่เทพทั้งสองออกไป เทพโพไซดอนโกรธมาก แต่ไม่ได้แสดงออก เขาแค่หันหลังและกล่าวไว้เพียงประโยคเดียวก็คือ กำแพงที่เราสร้างจะไม่มีอะไรทลายได้ แต่หากเมืองนี้ยังโกงอีกเพียงแค่ครั้งเดียว มันจะไม่ถูกรื้อด้วยศัตรู แต่มันจะพังมาจากข้างใน และโพไซดอนก็เดินจากไป คำพูดนั้นกลายเป็นคำสาปฝังอยู่ในหินทุกก้อนของกำแพงเมืองทรอย ก่อนที่เมืองทรอยจะถูกจารึกในตำนานของเฮเลน ก่อนที่จะมีแอปเปิลทองคำและกองทัพเรือพันลำมุ่งมาที่เมืองนี้ เมืองนี้เคยเกือบถูกลบหายไปจากแผนที่มาแล้วครั้งหนึ่ง และคนที่เกือบจะลบมันไป ไม่ใช่กองทัพกรีก ไม่ใช่เทพ แต่คือมนุษย์ครึ่งเทพ เพียงคนเดียวที่แม้แต่เทพยังยอมรับว่าเขาคือวีรบุรุษ นามของเขาคือเฮอร์คิวลิส ในยุคของกษัตริย์ลาโอเมดอน เมืองทรอยกำลังรุ่งเรือง แต่ก็แบกรับคำสาปจากเทพโพไซดอนเอาไว้ เพราะก่อนหน้านั้นลาโอเมดอนเพิ่งโกงเทพเจ้ามา เขารับปากว่าจะจ่ายรางวัลให้กับโพไซดอนและอโพโล หลังเทพทั้งสองช่วยกันสร้างกำแพงเมืองให้ แต่เมื่อสร้างเสร็จเขาปฏิเสธ เขาไม่ยอมจ่ายแม้แต่เหรียญเดียว ไม่นานหลังจากนั้น ทะเลที่เคยสงบนอกเมืองทรอย กลับปรากฏสัตว์ทะเลยักษ์ที่โผล่ออกมา กลืนเรือ กลืนคน และบุกถึงกำแพงเมือง เหล่าประชาชนเมืองทรอยแตกตื่น และพยายามหาทางแก้ไข จนมีนักพยากรณ์ออกมาทำนายว่า เมืองจะพ้นภัยถ้ายอมสังเวยเจ้าหญิงแก่สัตว์ทะเล ลาโอเมดอนเลือกมัดลูกสาวของตนเองไว้ที่โขดหิน นามของเธอก็คือเฮซิโอนี เจ้าหญิงแห่งเมืองทรอย และเหยื่อแห่งคำสาป ในช่วงนั้นเฮอร์คิวลิสกำลังอยู่ระหว่างปฏิบัติภารกิจ สิบสอง ประการ เขาเดินทางมาที่เอเชียไมเนอร์ และได้ยินข่าวของเอซิโอนี จึงตัดสินใจช่วยเธอ โดยแลกกับคำมั่นสัญญาว่า ถ้าข้าช่วยเจ้า เจ้าต้องยกนางให้ข้า และมอบม้าสวรรค์เป็นรางวัล ลาโอเมดอนรับปากอย่างรวดเร็ว เฮอร์คิวลิสสังหารสัตว์ทะเลด้วยธนูศักดิ์สิทธิ์ช่วยชีวิตของเอซิโอนีเอาไว้ แต่เมื่อเขากลับไปทวงรางวัล และแน่นอน ลาโอเมดอนโกงอีกครั้งหนึ่ง เขาไม่ยกเฮซิโอนีให้ ไม่ให้ม้า เฮอร์คิวลิสไม่ด่ากลับ แน่นอนว่าเล่นกับใครไม่เล่น เฮอร์คิวลิสเขาแค่กลับไปรวบรวมกองทัพของตนเอง และไม่นานหลังจากนั้น เขาก็ยกทัพบุกเมืองทรอยด้วยมือของมนุษย์ครึ่งเทพ เมืองที่เคยรอดจากคำสาปของเทพ กลับพังทลายลงเพราะคำโกหกซ้ำๆของลาโอเมดอน เมืองทรอยแตก กษัตริย์ลาโอเมดอนถูกฆ่าต่อหน้าลูกชาย แต่มีเพียงคนเดียวที่รอด เด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าไพรอัม เขาคุกเข่าต่อหน้าเฮอร์คิวลิสร้องขอชีวิต พร้อมให้คำสัญญาว่า เขาจะไม่ทรยศใคร แม้แต่เทพหรือคนธรรมดา เฮอร์คิวลิสจึงยอมไว้ชีวิตเขา และแต่งตั้งให้เขาเป็นกษัตริย์องค์ใหม่แห่งทรอย ชายผู้เคยรอดตายจากเฮอร์คิวลิส เขาเป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์ที่มีทุกอย่างยกเว้นทางหนีจากโชคชะตา ตัวละครสำคัญฝ่ายทรอย ได้แก่กษัตริย์ไพรอัม กษัตริย์ที่มีความเป็นพ่อมากกว่าความเป็นกษัตริย์ และเคียงข้างเขาก็คือ ราชินีเฮกูบา หญิงผู้แบกรับฝันร้ายไว้ในอกตลอดชีวิต และไม่ใช่แค่พาริส ราชวงศ์นี้ยังมีชายอีกคนหนึ่งที่เป็นโอรสของกษัตริย์ เขาเป็นนักรบผู้มีเกียรติที่สุดในตำนานของทรอย นามของเขาคือเฮกเตอร์ ลูกชายคนโตของไพรอัม แม่ทัพผู้ไม่เคยคิดถึงชัยชนะของตนเอง แต่ต่อสู้เพื่อคนที่อยู่หลังประตูเมือง เขาคือผู้ปกป้องและเสียสละเพื่อเมืองทรอยอย่างแท้จริง ในขณะที่อีกมุมหนึ่งของวัง เสียงของหญิงสาวคนหนึ่งที่พูดอยู่ทุกวันแต่ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครเชื่อ เธอคือแคสซานดรา ลูกสาวผู้ได้รับพรจากเทพอโพโล ให้เห็นอนาคต แต่เพราะเธอปฏิเสธรักของเทพ พรนั้นจึงกลายเป็นคำสาป เธอมองเห็นอนาคตได้ แต่จะไม่มีใครเชื่อ หรือฟังในสิ่งที่เธอพูด คำเตือนของเธอว่าอย่ารับเฮเลนเข้าเมือง เธอเตือนว่าให้ทำลายม้าไม้ แต่ทุกคำที่เธอพูด ไม่มีใครเชื่อเธอ ทุกคนคิดว่าเธอบ้า บางครอบครัวสร้างตำนาน แต่บางครอบครัวกลายเป็นตำนานเพราะความสูญเสีย นี่คือราชวงศ์แห่งทรอย ราชวงศ์ที่งดงามที่สุด และโศกเศร้าที่สุดในโลกของเทพนิยายปกรณัมกรีก แม้กรีกจะยกทัพมาด้วยเรือพันลำ แม้จะรวมวีรบุรุษจากทุกนครรัฐ แม้จะมีอาคิลิส โอดิซิอุส และอากาเมนนอน เมืองที่เทพเจ้าสร้างด้วยมือกำลังจะถูกทำลายด้วยคำสาปจากการโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่าของกษัตริย์ ทรอยไม่ใช่เมืองธรรมดา มันคือสัญลักษณ์ของเกียรติยศ ความรัก และความพินาศที่ถูกเขียนไว้ล่วงหน้า ผู้คนในเมืองนี้อาจไม่รู้ชะตากรรมของตนเองได้ถูกเขียนไว้แล้ว แต่พวกเขายังเลือกที่จะต่อสู้ แม้จะรู้ว่าไม่อาจมีวันชนะสงครามครั้งนี้ นี่คือบทพิสูจน์ว่า กำแพงจะสูงสักแค่ไหน แต่ใจของมนุษย์นั้นสูงส่งยิ่งกว่า เมื่อเฮเลนถูกพามาถึงประตูเมือง เรือพันลำกำลังเทียบท่าที่ชายฝั่ง เสียงแห่งสงครามกำลังปะทุ อี พี สาม กรีกบุกทรอย สงครามที่กินเวลา สิบ ปี เริ่มต้นขึ้นแล้วจริงๆ เตรียมพบกับการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในตำนานเทพปกรณัม ที่ทั้งมนุษย์และเทพเจ้า ต่างฝากความแค้นไว้ที่ปลายดาบ ถ้าทุกคนชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม แจ้งเตือน และกดแชร์ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ